สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี สัตว์น้ำนะครับ วันนี้นะครับผมก็ชวนคุณที่รักนะครับ มาดูเจ้าปลาที่ เลี้ยงง่ายชนิดหนึ่งนะครับผม นะครับเจ้าตัวที่เห็นมีหลายสีนะครับมีสีดำบ้างสีส้มบ้าง สีขาวบ้างนะครับผม ก็ นะครับเป็นเจ้าปลาบอลลูนนะครับ ตัวนี้ก็นะครับเรียกว่า เป็นปลาบอลลูนชนิดเรียกว่า นะครับเพาะพันธุ์นะครับให้เป็นหางบ่วงนะครับ สังเกตที่หางมันนะครับจะเป็นคล้ายๆวงกลมนะครับ เรียกหางบ่วงนะครับ สำหรับเจ้าปลาบอลลูนนะครับก็นิยมที่จะ เลี้ยงแบบชอบแบบตัวกลมๆนะครับ มันจะได้สมชื่อมันนะครับชื่อบอลลูนนะครับ ก็ถ้ายิ่งกลมนะครับก็ยิ่งดูสวยนะครับ ก็ตัวยาวๆจะไม่ค่อยดูสวยนะครับถ้าตัวยาวนะครับ ก็จะเอาตัวกลมๆนะครับ ตัวที่เป็นชนิดหางบ่วงนี่นะครับก็ นะครับการซื้อขายราคาก็จะแพงกว่านะครับปลาบอลลูนแบบธรรมดานะครับ มันก็จะเป็นปลาที่ เพาะพันธุ์กันขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเห็นมีไล่กัดกันบ้างนะครับ ก็ต้องดูนะฮะ นะครับโดยมากมันก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรนะครับมันก็มีบ้างนะครับมีกัดกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ดูนะครับ มากไปเท่าไหร่นะฮะ เลี้ยงไว้เพาะพันธุ์นะครับก็ ควรจะแยกสีนะครับ อันนี้เลี้ยงไว้สวยงามในตู้นะครับก็เอามาหลายๆสีก็สวยดีฮะ ก็เป็นปลาที่ กินอาหารไม่เลือกเหมือนกันนะครับ กินอาหารหลากหลาย อาหารเม็ดนะครับ ก็สิ่งมีชีวิตนะครับ พวกลูกไหลลูกน้ำ กินหมดแล้วครับ ก็เป็นปลา นะครับในกลุ่มปลาสอดนะครับพวกปลาหางนกยูงอะไรพวกนี้นะครับ มาจากวงเดียวกันก็จะเป็นปลาที่นะครับเลี้ยงง่าย ออกลูกเป็นตัวครับ คือ ออกลูกมา ลูกออกมาปุ๊บ ว่ายน้ำได้เลยนะครับแล้วก็ตัวโตด้วยนะครับ ลูกเขาตัวค่อนข้างใหญ่แข็งแรงนะครับ ลูกปลาก็เอามาใหม่ๆก็ นะครับให้ดีก็เลี้ยงด้วยไรแดงนะครับสัก2 อาทิตย์ นะครับ พอหลังจากนั้นก็ เริ่มให้อาหารเม็ดผสมกันนะครับ ผสมกับไรแดงนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ เวลาเขาจะออกลูกนะครับเขาจะอยู่นิ่งๆนะครับอาจจะ ลอยตัวนิ่งๆแอบๆนะครับ ควรจะเลี้ยงตัวเมียนะครับมากกว่าตัวผู้นะครับ ปลาบอลลูนเนี่ยเป็นปลาที่มีหลายสีนะครับ ก็ที่เห็นเยอะๆก็จะมีสีแดงสีส้มสีเหลืองนะครับ แล้วก็พวกลายขาวลายดำสีดำสีขาว ตัวอายุที่เหมาะที่จะไปผสมพันธุ์เพาะพันธุ์นะครับอยู่ประมาณ4 เดือนถึง6 เดือนนะครับ ออกลูกก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณ10 กว่าตัว ถึงประมาณ20 กว่าตัวแล้วครับ เป็นปลาที่ออกลูกเรื่อยๆนะครับพอผ่านไปสัก15 วัน 20 วันนะครับ แล้วเขาก็จะออกลูกอีกนะครับเป็นรุ่นๆไปครับ เวลาถ่ายน้ำนะครับก็ถ่ายน้ำสัปดาห์ละครั้ง นะครับ สักประมาณนะครับถ้ามีกรองนะครับก็สักประมาณ 20% นะครับถ่ายน้ำสัก 20% ถ้ามีกรองนะครับถ้าเกิดว่ามี แต่ปั๊มลมอะไรพวกนี้นะครับก็ ถ่ายน้ำไปสัก 50% เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าปลาพวกนี้เขา ถ่ายมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็น้ำจะสกปรก ก็เลย สัปดาห์หนึ่งก็ถ่ายสักถ้าเกิดไม่มีกรองช่วยก็ถ่ายสัก 50% นะครับ แล้วน้ำนะครับเวลาเปลี่ยนก็ พยายามให้มันอุณหภูมิเท่าๆกันนะครับ คือเราใช้น้ำที่พักแล้วนะครับอย่าใช้น้ำประปานะครับ ถ้าเกิดเป็น 20% นี่ก็ใช้น้ำประปาได้เลยนะครับถ้าเกิดสัก 50% เนี่ย ควรจะเอาน้ำมาพักก่อน นะครับเพื่อให้คลอรีนมันหมดนะครับ ก็อาจจะใส่ถังไว้นะครับใกล้ๆกับ ตู้ปลาบ่อปลาเงี้ยครับเอามาอยู่ใกล้ๆกัน เพื่อให้มัน อยู่ในระดับอุณหภูมิเท่ากันนะครับ ไว้สักวันสองวันนะครับ เตรียมไว้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำ นะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ เพื่อจะให้อุณหภูมิระหว่างน้ำที่จะเปลี่ยนมันเท่ากันนะครับเอามาใส่ บางทีเอามาใส่ กะละมังบ้างเอามาใส่ถังบ้างนะครับวางไว้ใกล้ๆกับ บ่อหรือตู้เนี่ยแหละครับ ผ่านไปวันสองวันนะครับพอถ่ายน้ำ 50% ผมก็เอาน้ำที่พักเนี่ยมาใส่นะครับอุณหภูมิน้ำก็จะเท่ากันนะครับปลาก็ไม่มีปัญหาในเรื่อง น้ำที่เปลี่ยนเยอะๆนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ 80% เลยนะครับเหลือ 20% ก็ได้ แล้วพอเราน้ำเราพักไว้นะครับอุณหภูมิเท่ากัน นะครับบางทีหน้าร้อนเนี่ยฮะบางทีเรา ไปเอาน้ำตามโอ่งข้างนอกหรืออะไรเงี้ยมัน ต้องดูนะฮะอุณหภูมิทีข้างนอกมันร้อนมากครับ ที่เราเลี้ยงไว้ที่ร่มเงี้ย จับน้ำมันต่างกันโอ้ยอีกอันเย็นอีกอันร้อนเงี้ยครับ ต้องดูเรื่องนี้นะครับ ปลามันอาจจะ มีปัญหาเรื่องนะครับการปรับตัว ปลาที่เลี้ยงง่ายนะครับแต่ว่าปลาทุกชนิดนะครับต้องการการเอาใจใส่บ้างนะครับ ที่เรา ไม่เข้าใจดีก็ นะครับส่วนใหญ่ปัญหา ในการเลี้ยงปลาก็คือน้ำนะครับ หลายคนก็คิดว่า มีน้ำแล้วก็ปลาใส่แล้วมันก็ทุกอย่างก็จบนะครับ แต่ปลาหลายๆชนิดนะครับมันไม่ได้เกิดในแหล่งน้ำเดียวกัน นะครับไม่งั้น เจ้าปลาฉลามก็คงเข้ามาที่แม่น้ำเจ้าพระยาได้แล้วครับ เข้ามากัดคน นะครับบางที่ที่มันมีน้ำมันก็เหมาะสมกับปลาบางชนิดนะครับบางทีเราเอาเข้ามาจากต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะครับค่าน้ำที่เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับผม ถึงเขาจะได้รับการเรียกว่า เลี้ยงดู <coughs> อยู่ในประเทศเรานะครับ ต้นกำเนิดของเขาเนี่ยเขาก็ยังมีอยู่นะครับว่าเขามาจากไหนแหล่งไหนนะครับ เขายังต้องการในสิ่งนั้นอยู่บ้าง เช่นบางทีเราเอามาจากที่ที่เขาอยู่อากาศเย็นๆมากๆเนี่ยครับผม เขาก็ยังต้องการความเย็นอยู่ในระดับหนึ่ง ไม่งั้นเขาก็ไม่โตบ้าง ไม่เพาะพันธุ์บ้างครับ นะครับ แล้วเวลาออกลูกมานะครับก็ รีบช้อนลูกเขาออกนะครับ เจ้าปลาบอลลูนก็กินลูกนะครับ เนี่ยครับบางทีออกมาเนี่ยดูไม่ทันนะครับ กัดลูกบางทีตายอยู่ใต้บ่อ นะครับก็นำมาให้ดูกันนะครับ ปลาบอลลูนหางบ่วงนะครับ เป็นปลาสวยงามก็ ลองเลี้ยงดูนะครับ นำมาให้ดูกัน ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ